บริเคดว่ะ
ไอ้มอสมึงยิงลูกซองเข้ากำแพงซ้ายดิขวาขวา เห็นแล้ว
ยิงเลยยิงเลย
ซ้ายหนึ่ง
สแกนดิเออ
Deploying code.
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละหมอ ยินเสียงอยู่ เออ วาง defuse เลย
โอ้ย วางชั้นสองเลยนะ เฝ้าหน้าประตูซ้ายขวาให้หน่อย
เฮ้ยไม่กันตรงนี้เลย
ตรงไหนวะ กันเหรอ
เอออยู่เลย
ลืมไปนึกว่าเล่นมิล่าไอ้เหี้ย
เข้ามาใต้ดีเข้ามาใต้ดีบอกเลยกูจะกดสมอง
ตามมาแล้ว
มีคนทุบกระจกเข้าทุบทุบหน้าต่างเข้ามา
อุ้ยยังไม่รอเลยตรงที่ตายที่ตายที่ตาย ไอโซเฟียโซเฟีย
เว้นเข้ามาเข้ามาเข้ามา
Hello, motherfucker.
ข้างขวาก็อุ้ย
ชั้นบนเหรอ
เอาบนชั้นบนเลย
ชั้นนี้แหละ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 ในนี้ในนี้ในนี้ แยกแยกกันไปหน่อย
นี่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  มันโยนกล้องมันโยนกล้องมันโยนกล้องอยู่ตรงนี้
ยิงกล้องทิ้งไปยัง
ยิงไม่ได้อยู่อีกฝั่งหนึ่ง ถ้าเราไม่หาระเบิดห้าสิบวิเนี่ยเราจะไปหาทันไหม ไอ้เหี้ยว่ามันต้องอยู่ชั้นล่างแน่ๆเลย
Bomb has been located.
ทางนี้
โอ้ยโอ้ย
You have dropped.
เฮียวอลคินี่ เฮ้ย
You have been exposed. You have located a bomb. One friendly operator remaining.
ยังไงยังไง
Ten seconds left. Someone exposed.
โอ้ย
เข้าตรงนี้เลย
แต่เมาเข้ามือเสียอย่างหนึ่งไอ้สัตว์คลิกไม่ค่อยติดไอ้เหี้ย
ไม่ได้ทาเวล่าทาเวล่าทาเวล่า เรียบร้อยทาเวล่าตาย
สวยครับ ฮิบานะไอสัตว์มือถอยไป
<laughs> โอ้โอ้โอ้ มาอยู่ข้างล่างหรืออยู่ข้างบนวะ
อยู่ข้างล่าง
นี่ไง
Op four last stop standing.
รอยฟอสเหรอ
ตรงไหนวะ
โหใครแม่งปาแปะวะ ได้ยินด้านซ้ายมึงมันเป็น
เออกูได้ยินแล้วรอ skill อยู่
ไง ล่วงล่วงล่วง ปาระเบิดไปปาระเบิดไปเออ
ข้างๆกูมีหนึ่ง
ระวังกูเจาะดูไว้เหี้ยเบสระวังโดนหัวแตก เราได้เปรียบเราได้เปรียบ ข้างล่างได้ยินข้างล่าง ข้างบนเหรอ
ข้างบนข้างบนข้างบน
ข้างบนระวังเบนซ์วันแตกเหี้ย เอสเอสเอส เราประตูนั่นแหละ ยังไง แบ็คเบสแบ็คเบสแบ็คเบส เบนซ์มึงหนีเลยเหี้ยมึงสู้ไม่ไหว
มีคนอุดหนุนกูอ่ะ
อะไรวะ ระเบิดอ่ะ
อุดหนุนระเบิดอ่ะ
อืม ยังไง เชือดเชือดเชือด เชือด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 เลย
Ten seconds to go. Four, last stop standing.
ไอสัตว์เอ้ย
วางวางวาง
Is online and active.
อยู่อยู่ตรงเขาบ้าบาร์กูบาบาบา โอ้โหเฮียหลังบาร์
One op four remaining.
พอไว้พอไว้
Last one first floor.
หัวแตกไปดี ขอโทษขอโทษ